ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ ผลไม้เยอะมาก ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ ยาวเป็นแถวเลย ลูกอะไรนะเนี่ย
ถูกมากเลยสิบเอ็ด
โอ้
อันนี้ของอาร์เจนตินา
ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ ของเยอะมากเลย โอ้ยลูกอะไรเนาะนี่ ผลไม้ก็งาม ผลไม้เยอะมากเลยค่ะ เยอะมากเลย ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ โอ้ ลูกเพีย ลูกเพียเยอะเลย โอ้ กล้วยที่ประเทศฝรั่งเศส สีม่วง สีม่วงหรือสีน้ำตาล <laughs> นี่ค่ะ เอ่อ ยุโรปเขาจะมีกล้วยหอม มีกล้วยหอม แล้วก็อันนี้มีสีม่วง อันนี้โอ้มีกล้วยไข่ด้วย ไข่มีน้อยนึง ซุปเปอร์มาร์เก็ตที่ประเทศฝรั่งเศสค่ะ อาหารญี่ปุ่น ปลาแซลมอนค่ะ ปลาแซลมอน อาหารญี่ปุ่นในซุปเปอร์มาร์เก็ตประเทศฝรั่งเศส เขามีโปรโมชั่นค่ะ วันนี้มีราคาโปรโมชั่น ซุปเปอร์มาร์เก็ตประเทศฝรั่งเศสค่ะ สอง สองออยโล สองจุดห้าศูนย์ ออยโล ยูโรนะคะ ไม่แพงค่ะ ฝรั่งเศสนี่ของถูก อืม นี่เขาบอกว่าโปรโมชั่น โปรโมชั่นค่ะ
อันนี้ผักเขาหั่นไว้ค่ะ หั่นไว้แต่หลายๆอย่างรวมกันสีสันสวยงาม หลากหลายสีเลย หั่นมันรวมกันไว้แล้วก็เอาเอามาลดราคามาโชว์ สวยค่ะ สวยน่าซื้อ น่าซื้อมากเลยหวานแหววเลยค่ะ ดูจากตู้แล้วดูดูไกลๆไกลๆอู้ กุนเชียงค่ะ กุนเชียงฝรั่งในซุปเปอร์มาร์เก็ตของประเทศฝรั่งเศส ก็จะแฝนเป็นพวงเลยให้เลือกเอาว่าจะเอาแบบไหน นี่ค่ะ แฝนหย่อนลงมาเลย โชว์เลยค่ะ เรียงเป็นแถว มีทั้งสั้นทั้งยาว แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ก็มีค่ะ ใส่ตะกร้าแล้วก็ให้เลือกเอาแบบไหน นี่ค่ะ มีราคาบอก อืม สงสัยมีแบบเผ็ดไม่เผ็ดด้วยหรือเปล่า เพราะว่าเห็นเหมือนกับ <laughs> คล้ายๆทำนองนั้นนะคะ นี่นี่ค่ะ แบบสั้นแบบยาว เลือกได้เลยตามใจชอบ มีหลายยี่ห้อ นี่ค่ะ น่าทานนะคะ กุนเชียง กุนเชียงฝรั่ง